Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับออมเล็ตก็ ต้องไปหาหมอฟันอีกแล้วนะครับหลังจาก เพิ่งจัดฟันไป ไม่กี่วันนะครับสองวันเองนะแม่อุ๊ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะอะไรคะออมเล็ต เพราะว่าทำเหล็กหลุดนะครับไม่ชินนะครับแล้วก็เอาลิ้นไปดุนเนี่ยตอนนี้ก็ยังดุนอยู่นะครับเนี่ยเอาลิ้นดุน ดุนตรงแก้มฝั่งเนี่ย นะครับเขาจะเอาลิ้นไปดันตรงเหล็กข้างบนยีฟันสิ อ่าแล้วเหล็กเหล็กตัวเนี้ยมันก็หลุดออกมาแล้วออมเล็ตเขาก็ยัดกลับไปนะครับแต่พอยัดกลับไปแล้วมันจะไม่รัดใช่ไหมแม่โอ ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เขาต้องให้หมอแบบ
ไม่รัดค่ะต้องไป ดึงใหม่
ดึงตึงแบบขันให้มันดังๆนะ แล้วออมเล็ตก็ต้องไปหาหมออีกแล้ววันเนี้ยถ้าไปหาหมอถ้ามีค่าใช้จ่ายใครจ่ายครับ
ออมเล็ตค่ะต้องเป็นคนจ่ายเอง
ออมเล็ตต้องจ่ายเองนะลูกนะ มีตังค์หรือเปล่า ยิ้มหน่อยมั่นใจหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยจัดฟันสวย ยิ้มยีฟันให้มือแข็งข้างบน ยิ้มดีๆ ทำดีๆ ทำดีๆเลย เนี่ย มันหลุดนะครับมันหลุดแล้วลวดมันเนี่ยออกมาทิ่มปากเขานะครับเขาก็พยายาม ทิ่มแทงมันกลับไป โอเคไหม โอเคไหมคะ เดี๋ยวไปหาหมอนะครับแล้วก็ไปดูว่า แล้วถ้ามันหลุดอีกอ่ะแม่อุ๊
ก็ให้เขาจ่ายเองจนกว่านะ
จริงๆเขาหนึ่งเดือนอ่ะต้องมาทำที
อาจจะเป็นปีหนึ่ง
หนึ่งเดือนต้องมาเปลี่ยนเหล็กทีเปลี่ยนอันนี้อันนี้ยังไม่ถึงสองวันเลยครับออมเล็ตแบบ พอกินอะไรติดฟันหน่อยออมเล็ตก็ออมเล็ตก็แคะเอามือดึงเอาอะไรเงี้ย
ถึงไม่ติดเขาก็แคะ
ถึงไม่ติดก็ก็เอาลิ้นไปเนี่ยครับทำให้เขามีปัญหานะครับทำให้เหล็กมันลวดมันหลุดออกมา แล้วถ้าไปติดรอบเนี่ยจะทำอีกไหม ไม่ทำแล้วไม่จริงอ่ะขนาดพูดอยู่นี่ยังยังเอาลิ้นไปดันเลยโอ้ดูดิ เนี่ยอันนี้คือทำอะไรปากเบี้ยวๆเนี่ย ฮะ ทำดีๆสิออมเล็ตเป็นสาวแล้วนะลูก เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าออมเล็ตจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะเตรียมตังค์มาด้วยนะถ้าไม่มีตังค์ก็เดี๋ยวเอาไอโม่จ่าย นะ
โอเค
แต่เป็นนาฬิกาไอโม่นะครับนี่นะออมเล็ตนะอะไรที่ได้มาฟรีนะครับก็จะอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นค่านะพ่อแม่ซื้อให้นะไม่ค่อยเสียดายนะคอยดูนะนะฮะเราต้องทำไงอ่ะแม่อุ๊ถึงจะ ให้ออมเล็ตแบบว่ารู้ค่าของเงินบ้างให้เขาไปทำงานดีกว่า
ให้ไปทำงานดีไหม
โอเคเดี๋ยวเพิ่มหาคอนเทนต์ที่แบบว่าไปเก็บขยะขายเนาะจะได้รู้ว่ามันได้กี่บาทโอเคไหม
ได้ ได้
ไม่เอาเอาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคครับ เดี๋ยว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 ไปเก็บขยะขายนะครับต้องโดนคอนเทนต์แบบนี้นะถึงจะเห็นค่าของเงินนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกแล้วกันนะแม่โอ
ค่ะ
มาอีกแล้วนะครับ มาบ่อยๆก็ เดี๋ยวต้องเข้าไปดึงลวดใหม่นะ แล้วจ่ายเงินเอง เข้าใจไหม จ่ายเงินเองด้วย มาไปนั่งเล่นอะไรก็รอไป ไปไปนั่งเล่น คือเขาก็ไม่ชินนะครับไม่ชินกับการที่ได้ใส่เหล็กนะ แต่เขาไม่รู้เลยว่าพ่อแม่นี้ต้องลำบากนะครับต้อง ทิ้งงานทิ้งการมาเพื่อเขานะครับเพราะว่าเราเสียเงินไปแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีนะ แต่เขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะเขายังค่อนข้างเด็กอยู่นะออมเล็ตนะครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้ใส่ไปแล้วยังหลุดอีกพ่อเอ็มก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเครียดนะครับเวลาพามาหาหมอที่มันต้องใช้เวลาเตรียมตัวเพราะว่าสถานที่มันก็ไม่ได้ใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าออมเล็ตเขาจะเป็นยังไงถ้าไม่ดีขึ้นพ่อเอ็มจะไม่ให้เขาจัดแล้วพ่อเอ็มชักเซ็งแล้วรอไปจัดตอนโตดีกว่านะครับผม ขนาดพ่อเอ็มพูดนี่เขาก็ยังไม่สนใจอะไรเลยนะ ไปแล้วครับไปเข้าห้องหมอแล้ว
แต่เดี๋ยวใส่ใส่ประคองไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นฟันจะเคลื่อนกลับที่เร็วเอ๊ะบัตรน้องอยู่ไหนพี่เนี้ย
ค่ะค่ะ
ไหนทำไมมันเข้าไวจังขอดูหน่อยได้ไหม ไหนลองยีสิยีสิลูกสังเกตเออในตรงแล้วเนี่ย
ฟันตรงแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้มีมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีค่ะคุณพ่อ
โอ้โหไม่มีรอดเลยตอนแรกบอกเขาว่าถ้าอย่าเลียอย่าดันนะเดี๋ยวถ้าหลุดเดี๋ยวให้เขาจ่ายเงินเอง อ่ะบ้วนเลยลูกบ้วนเลย
ปรับแต่งหน้าด้วย
นี่ฟันเขาฟันเขาซีกบนเนี่ยยีสิลูกเนี่ยมันขึ้นมาจะเท่ากันแล้วนะครับ
ดีใจ
เออดีใจก็อย่าไปเลียอย่าไปอะไรกินอะไรเล็กๆหน่อยแล้วกันเคี้ยวให้ละเอียดด้วยไปขอบคุณหมอค่ะ
โอ้โหเพิ่งเท่าไหร่ห้าวันเองออมเล็ตสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับไปลูก
สวัสดีค่ะ
สูงเท่าไหร่ละร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเอ็ดแต่อย่าอย่าขย่ง ร้อยสี่สิบสองออมเล็ตดีใจไหมวันนี้
ตอนนั้นยังร้อยสี่สิบสามเลย
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเพราะฟันเข้าหรือว่าดีใจเพราะไม่เสียเงิน
ดีใจเขาไม่เสียเงิน
เออมันขึ้นมา
เฮ้ยลงแล้ว
มันขึ้นมา
สวยอ่ะ
เดี๋ยวต้องขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยว
แต่ข้างล่างอะไฮตรงนี้ทำไมเนี้ยจังอะ
เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะเตรียมจัดข้างล่างก็ได้นะแล้วเปลี่ยนสีด้วย นะครับเดือนหน้าอาจจะจัดข้างล่างแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะ ออมเล็ตโชคดีมากเลยนะครับไม่เสียเงินนะหมอใจดีมากแค่เขาดึงให้นะ
ไอ้ฟันให้ดูหน่อย ครั้งต่อไป
ออมเล็ตครั้งหน้าเอาไง
เอ่อให้เพื่อนๆเลือกมาให้ด้วยนะคะ มีสีฟ้ากับสีม่วงแล้วก็สีชมพู
ฟ้าม่วงชมพูนะครับที่ตอนนี้เข้ารอบมานะครับแล้วก็ครั้งหน้าออมเล็ตจะต้อง ทำไมข้างล่างด้วยใช่ไหม
ข้างล่าง
เนี่ยเหลือข้างล่าง
ข้าวข้าวบนสวยแล้ว
ข้างบนมันเริ่มเท่ากันแล้วนะครับถ้าเทียบกับตอนแรกเดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ตอนแรกให้ดูนะครับเนี่ยอันนี้แค่ห้าวันเองนะแต่รอบก่อนนะเขาลวดเขาดึงหลุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาข้างล่างในเดือนหน้าแล้วกันนะแล้วก็อย่าให้มันหลุดแล้วกันนะ
แบบนี้อย่างเดียวอะ
ไปขึ้นรถกัน
ม่วงชมพู
โอเคนะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ พ่อเอ็มก็จะคอยมาอัปเดตให้นะครับว่า เป็นยังไงไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มขอพาเขาไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามรับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อ
ออมเล็ตบ๊ายบาย
บาย